สวัสดีพี่น้องคนไทยทุกท่านที่รักครับ เมื่อวันที่ 25 มกราคม ผมได้เดินทางมาเยือนราชอาณาจักร ซาอุดิอาระเบียอย่างเป็นทางการนะครับ ตามคำเชิญของเจ้าชายมูฮัมหมัด บินซาลมาน บินอับดุลอาชีสอัลชาอุดนะครับ มกุฎราชกุมาร และเป็นรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ของซาอุดิอาระเบียด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็นการเยือนระดับผู้นำรัฐบาลระหว่างสองประเทศเป็นครั้งแรก ในรอบกว่า 30 ปีนะครับ โอกาสนี้ผมได้เข้าเฝ้าและพบหารือ กับมกุฎราชกุมาร และคณะรัฐมนตรีหลายท่านนะครับ โดยทั้งสองฝ่ายก็ได้เห็นชอบร่วมกัน ในการที่จะปรับความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยกับซาอุดิอาระเบีย ให้เป็นปกติอย่างสมบูรณ์แล้วนะครับ และพร้อมที่จะเปิดศักราชใหม่ ของความสัมพันธ์ระหว่างกัน ต่อจากนี้ไป ทั้งนี้ก็เป็นผลสืบเนื่องมาจากความพยายามในหลายระดับด้วยกันของทั้งสองฝ่าย ในช่วงที่ผ่านมาหลายปี เราได้มีการหารือเกี่ยวกับการดำเนินความสัมพันธ์ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ระยะแรกเราจะมีการแต่งตั้งเอกอัครราชทูต และการจัดตั้งกลไกการหารือทวิภาคี เพื่อที่จะรื้อฟื้นและส่งเสริมความตกลงร่วม มือในมิติต่างๆ ที่จะเป็นผลประโยชน์ร่วมกัน อาทิการค้าและการลงทุน ความมั่นคงด้านอาหาร ด้านพลังงาน ด้านสาธารณสุข และการท่องเที่ยว รวมทั้งแสวงหาความร่วมมือในสาขาใหม่ๆ ที่ต่างคนต่างก็มีศักยภาพนะครับ อาทิเรื่องสิ่งแวดล้อม พลังงานหมุนเวียน และเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางดิจิทัล นอกจากนี้ทั้งสองฝ่ายก็ยังยืนยัน ที่จะร่วมมือกันและสนับสนุนซึ่งกันและกันในกรอบพหุภาคีต่างๆ อาทิ OIC อาเซียน GCC รวมถึงการเป็นเจ้าภาพเอเปกของไทยในปีนี้ด้วย สำหรับในการเดินทางมาเยือน ในครั้งนี้ผมมีรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ร่วมคณะมาด้วยนะครับ เพื่อติดตามและผลักดันให้เกิดความร่วมมือในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป ซึ่งวันนี้ก็ได้เริ่มการหารือกันไปแล้วนะครับ ทั้งสองฝ่ายหลังจากได้มีการพบปะกันระหว่างผมและท่านมกุฎราชกุมาร ในโอกาสนี้ กำลังหารือกัน ในเรื่องของการจัดหากลไกหรือตั้งกลไกในการหารือทวิภาคีระหว่างกัน ทั้งสองประเทศนะครับ เพื่อจะวางแผนกำหนดความเร่งด่วน จัดทำแผนแม่บทหรือไทม์ไลน์ กำหนดสาขาความร่วมมือทางยุทธศาสตร์ระหว่างสองประเทศอย่างเป็นระบบ ให้เกิดการบูรณาการกัน และก็จะเป็นกลไกในการติดตามประเมินผล และทบทวนผลงาน อย่างจริงจังนะครับ ให้เกิด ผลเป็นรูปธรรมต่อไป ขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็จะได้หารือกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานของซาอุดิอาระเบีย เกี่ยวกับการอนุญาตให้แรงงานไทยกลับเข้ามาทำงานในซาอุดิอาระเบียได้ ซึ่งรวมไปถึงการส่งเสริมแรงงานฝีมือและแรงงานเฉพาะทางของไทยคือผมไม่ได้ให้กระทรวงแรงงานเตรียมการไว้แล้วนะครับล่วงหน้า ก็คาดว่าจะทำได้เร็วขึ้นนะครับ พี่น้องชาวไทยทุกคนครับอยากให้ทราบว่าวันนี้เป็นวันแห่งประวัติศาสตร์ เป็นวันแห่งการฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับซาอุดิอาระเบีย ก็จะเป็นประโยชน์ร่วมกันสำหรับทั้งสองประเทศ ทั้งในมิติทางด้านการเมืองความมั่นคงปลอดภัยเรื่องเศรษฐกิจและสังคมโดยไทยและซาอุดิอาระเบีย ก็จะสามารถช่วยสนับสนุนเป้าหมายในการพัฒนาของกันและกันโดยเฉพาะนโยบายเศรษฐกิจ BCG ของไทย ซึ่งผมกำหนดเป็นวาระของชาติไปแล้วนะครับกับวิสัยทัศน์ซาอุดิอาระเบียค.ศ. 2030 นะครับซึ่งมีความประสานสอดคล้องกันอยู่แล้ว ในเรื่องของการฟื้นฟูความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็ยังจะช่วยอำนวยความสะดวกในการเดินทางของทั้งสองประเทศ จะช่วยเพิ่มโอกาสทางการค้าและการลงทุนสำหรับไทย และซาอุดีอาระเบีย ซึ่งเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจขนาดใหญ่ที่สุดในกลุ่มประเทศอาหรับ โดยเฉพาะการเสริมสร้างบทบาทของไทย ในฐานะครัวโลก เพื่อสนับสนุนความมั่นคงทางอาหารของซาอุดีอาระเบียและในฐานะศูนย์กลางทางการแพทย์และการท่องเที่ยวของไทย ต่างฝ่ายต่างก็คาดว่านักท่องเที่ยวก็จะเพิ่มขึ้นนะครับทั้งสองฝ่าย ทั้งไทยและซาอุดิอาระเบียก็คงทั้งท่องเที่ยวธรรมชาติด้วยท่องเที่ยวในเชิงสุขภาพด้วยนะครับสำหรับไทยเองนั้นก็คาดว่าเราจะมีรายได้เพิ่มขึ้นไม่ต่ำกว่าปีละ 5,000 ล้านบาท นะครับอีกทั้งก็จะช่วยส่งเสริมความมั่นคงด้านพลังงานของไทยซึ่งวันนี้ก็เกิดปัญหาพอสมควร ในฐานะที่ซาอุดิอาระเบียเป็นประเทศผู้ผลิตและส่งออกน้ำมันเป็นอันดับต้นของโลกด้วยนะครับ เราได้หารือในเรื่องของพลังงานหมุนเวียนด้วยการลงทุนระหว่างกันอีกเยอะแยะนะครับ นอกจากนั้นการเดินทางถ้าหากว่าสามารถดำเนินการได้ในช่วงนี้ตามมาตรฐานโควิดของเรา นะครับการไปมาหาสู่กันตามมาตรการของสบคเราเนี่ยก็จะทำให้การเดินทางนั้นกลับมาเป็นปกติ เราก็จะสามารถรื้อฟื้นการกลับเข้ามาทำงานในซาอุดิอาระเบียได้ของแรงงานมีฝีมือ แรงงานภาคบริการแรงงานเฉพาะทางของไทย นะครับซึ่งก่อนการลดความสัมพันธ์ระหว่างกันเราเคยมีแรงงานไทยในซาอุดิอาระเบียกว่า 300,000 รายนะครับ 300,000 คน และสร้างรายได้ส่งกลับประเทศไทยมากกว่า 9,000 ล้านบาทต่อปี นะครับซึ่งวันนี้ทางท่านมกุฎราชกุมารท่านก็ทรง พูดกับผมว่า จะมีการก่อสร้าง มากมาย นะจะสร้างห้องพักจำนวนเป็นล้านห้อง ซึ่งก็ต้องจำเป็นต้องใช้แรงงานนั่นแหละนะแล้วก็ยินดีที่จะรับแรงงานจากประเทศไทยมาทำงานนะครับ ก่อนเดินทางกลับประเทศไทยผมก็จะได้มีโอกาสพบปะและสอบถามความเป็นอยู่ของชุมชนไทย ในซาอุดิอาระเบีย แล้วจะได้ยืนยันกับพี่น้องคนไทยทุกคนว่ารัฐบาลไทยนั้น ก็จะให้ความดูแลคนไทย ในซาอุดิอาระเบียเป็นอย่างดีดังเช่นที่ผ่านมานะครับทั้งสองฝ่ายต่างต้องดูแลซึ่งกันและกัน แล้วก็มีโอกาสจะได้พบกับ นักศึกษาไทยด้วยใช่ไหมนะครับหลังจากนี้ สุดท้ายนี้ผมขอแสดงความยินดีกับการเริ่มต้นศักราชใหม่ของความสัมพันธ์นะครับระหว่างไทยและซาอุดิอาระเบียอีกครั้ง การเยือนครั้งนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้น ของความสัมพันธ์ และเป็นการเปิดโอกาสสำหรับทั้งสองประเทศในการแสวงหาความร่วมมือระหว่างกัน ต่อจากนี้ ซึ่งก็จะยังประโยชน์ให้กับพี่น้องคนไทยและชาวซาอุดิอาระเบียอย่างแน่นอนขอบคุณครับ